ช่วงเล่าข่าวสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ปัญจะภูตะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า ชนิดโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งนะครับเราเจอกันทางสถานีข่าว Spring News นะครับก็เป็นการติดตามข่าวคราวความคืบหน้าของคนในวงการลูกทุ่งนะครับสำหรับคอเพลงลูกทุ่งหรือว่าใครที่เป็นคอข่าวนี่ต้องติดตามเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของเพลงเรื่องของนักร้องนี่บางทีก็ใกล้ใกล้ตัวนะบางทีเราฟังเพลงของเขาได้มีความสุขกับเพลงของเขาแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเขามีข่าวมีประเด็นอะไรบ้างรายการของเราก็จะหยิบแล้วก็มานำเสนอกันนะครับในหนึ่งชั่วโมงเต็มๆต่อจากนี้ไปครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าหนึ่งชั่วโมงนี่เสิร์ฟทั้งเเรื่องราวข่าวสารแล้วก็มีเพลงเพราะๆจากนักร้องนะคะที่คุณชื่นชอบมาให้ได้ชมกันด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอใหม่ๆนะคะรับรองว่าติดตามชมรายการนี้แล้วคุณจะไม่ตกข่าวของชาวลูกทุ่งอย่างแน่นอนค่ะ
ครับรายการของเราก็แบ่งเป็นทั้งหมดสามช่วงนะครับมีเล่าข่าวเจาะข่าวแล้วก็คุยข่าวนะครับโดยเฉพาะช่วงเจาะข่าวกับคุยข่าวเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดมากเพราะว่าเราเชิญเอานักร้องตัวจริงมาไขประเด็นร้อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหรือจะเป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับอัลบั้มใหม่ๆรับรองว่าดูรายการของเราแล้วไม่ตกข่าวอย่างแน่นอนนะครับมาที่ช่วงแรกของรายการก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับข่าวแรกครับเป็นข่าวคราวของคุณดาวมยุรีครับก็ถือได้ว่าเธอเป็นนักร้องที่มีวินัยในการดูแลตัวเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าเธอโทรมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปลง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไอ จี ลง Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นการปรากฏตัวตามสื่อต่างๆไปออกงานหรือแม้กระทั่งไปเดินห้างเธอบอกว่าเธอต้องดูแลในการแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็แต่งตัวให้ดูสวยตลอดเวลาวันนี้เราจึงเอาไมโครโฟนนะครับของทีมข่าวข่าวลูกทุ่งไปจ่อปากถามเธอนะครับว่าทำไมเธอจึงต้องสวยเป๊ะเวอร์ตลอดเวลาด้วยครับ
เรื่องรูปร่างหน้าตาไม่ว่าจะเป็นแบบ หุ่นหรืออะไรอย่างนี้เวลาออกงานไม่ได้แข่งกับใครนะแข่งกับตัวเองเราถือว่า แฟนเพลงอ่ะเขาเห็นเราเนี่ยเขาคงอยากอยากอยากดูเราสวยงาม เห็นดาวมยุรีแต่งชุดแบบไหนคงอยากเห็นเนี่ย อันนี้แหละเป็นอะไรที่เก็บกดกดดันให้สำหรับดาวมากที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ฉันต้องสวยตลอดเวลาฉันต้องดูแลตัวเองตลอดเวลา ยิ่งงานเพลงจะออก ยิ่งน้องๆรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะ เราก็ยังเป็นตัวอย่างให้น้องๆ ให้น้องๆดูเราเป็นตัวอย่างว่า เออ เรารักงานของเรานะ เราก็ต้องรักการดูแลตัวเอง รักหน้าที่รักอะไรของเราต้องดูแลนะ แฟนเพลงเขาอยากเห็นเราสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องบอกเลยว่าการเป็นคนเบื้องหน้าเนี่ยเธอต้องบอกว่าบางทีไปเจอแฟนเพลงขอถ่ายรูปไง
อืม ถูก
เออไปเดินห้างสมมติไปเดินซื้อของในซุปเปอร์จะมาล่ารองเท้าแตะแล้วก็แบบว่าผมยุ่งๆหน้าไม่แต่ง
เออหน้าไม่แต่ง
ไม่ได้นะเขาจำได้ดาวมยุรีแล้วก็มาถ่ายรูปลง
เออ
ไอ จี อย่างนี้อืม
อืมนะคะคือไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเองหรือว่าเบื้องหลังก็อยากจะให้คนที่เจอเจอเนี่ยสัมผัสแล้วรู้สึกประทับใจ
ใช่ครับ
นะคะจากเรื่องราวของแม่ไม้พราวเสน่ห์คุณดาวมยุรีนะคะต่อเนื่องกันที่น้องสาวคันหูนะคะน้องจ๊ะอาร์สยามนั่นเองค่ะหลังจากที่ย้ายมาอยู่ค่าย Rsiam ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะชื่อเพลงนิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดานเธอนะคะหลายคนได้ชมมิวสิกวิดีโอเพลงเพลงนี้แล้วโอ้โหถึงกับอึ้งเลยทีเดียวเพราะว่ามีหลายฉากค่ะที่ค่อนข้างจะรุนแรงไม่ว่าจะเป็นวีนเอยหรือว่าตบเอยนะคะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมิวสิกแรงขนาดนี้แล้วนักร้องจะแรงตามหรือเปล่าต้องไปฟังจากจ๊ะ อาร์สยามค่ะ
สวัสดีค่ะจ๊ะอาร์สยามค่ะ ก็รู้สึกก็ดีใจ เพราะว่าหลายๆ คนก็จับจ้องว่าเอ๊ะเพลงช้าของพี่จ๊ะเนี่ยจะเป็นยังไงแรงหรือว่าแต่งตัวแรงไหมหรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะพูดกันต่อว่า เอ็ม วี แรง มีตบกันตลอดอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลาย ๆ คนก็ถามมาว่าตัวจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ค่ะ เป็นนางเอก <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยหรือว่าแฟนคลับทุกคนเลยที่คลิกเข้าไปดู แล้วก็หลายคอมเมนต์เลยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรแต่ต่าง ๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันค่ะ
ตกลงว่าโกะ
อ่าโก๊ะโก๊ะตรงๆมากกว่าสำหรับจ๊ะเนี่ย
อืม
ไม่ได้
อืม
ออกแนวแบบว่าวีนเวียงร้ายอะไรแบบในมิวสิกวิดีโอนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเพลง
นี่ นะก็ออกมาแก้ข่าวเล่าข่าวกันไปนะครับคราวนี้เป็นสาวน่ารักน่ารักกันบ้างนะครับจากค่ายแกรมมี่โกลด์ครับน้องเปาวลีพรพิมลนะครับหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของหัวใจกุ๊กกิ๊กนะครับกับนักร้องหนุ่มร่วมค่ายนะครับจนกลายเป็นประเด็นข่าวร้อนๆที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมาวันนี้เราจะไปอัปเดตหัวใจของเธอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องของหัวใจความรักของเธอตอนนี้นะครับเธอคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะเอ่อหนุ่มๆเหรอคะยากหน่อยค่ะ <laughs> เพราะว่าปอก็ทำงานทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อแต่มันก็มีบ้างค่ะที่เข้ามาเข้ามาคุยเข้ามาอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็พยายามก็คุยทุกคนค่ะแต่ว่าเอ่อเราก็ทำงานไปด้วยแล้วเราก็ถือว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนเราก็เอ่อยังไงคะคืออยากให้เป็นเพื่อนกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเข้าตาเหรอคะก็ มันก็มีบ้างนะคะเพราะว่าเราก็มันมันก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นเราก็มีแบบแอบชอบมีอะไรบ้างค่ะแล้วก็เอ่อที่จริงมันมันก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติที่แบบมีมีชอบกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อเราก็ถือว่าเราทำงานเราทำงานให้เต็มที่ไปก่อนแล้วเรื่องพวกนี้แล้วแบบให้ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุยเรื่อยๆกันไปก่อนดีกว่า
ต้องบอกว่าความรักของเธอตอนนี้พักไว้ก่อน
อืมโฟกัสเรื่องงาน
นะอันนี้ก็ตอบแบบ ตอบแบบดาราโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ความรักไม่เน้น
เออ เออ เออ
อ่าอันนี้ตอบเป็นแบบโปรแกรมสำเร็จรูปนิดหนึ่ง
แล้วถามคุณทบบอกว่าตอนนี้หัวใจเป็นไงคะ
โฟกัสเรื่องงานครับเออ
โอเคนะอันนี้เป็นดาราอีกหนึ่งคนนะ
เป็นดาราคนหนึ่งถ้าเกิดใครอยากจะเป็นดาราต้องตอบว่าโฟกัสเรื่องงานไว้ก่อน
เออขอโฟกัสเรื่องงานค่ะณตอนนี้ณจุดนี้
อ่า เราไม่เน้นเราไม่เน้น
เออ <laughs> จากเรื่องราวของสาวเสียงเหน่อจากจังหวัดสุพรรณบุรีน้องเปานะคะต่อเนื่องกันที่หนุ่มหน้าหวานคนนี้ค่ะวิวชัชวาล Rsiam ค่ะถ้าจะพูดว่าหนุ่มคนนี้นะคะเป็นเด็กสร้างหรือว่าเป็นเด็กในสังกัดของอาจารย์ตึงเรืองยศพิมพ์ทองก็คงจะไม่ผิดเพราะว่าหนุ่มคนนี้ตั้งแต่เดินเข้ามาที่ค่าย Rsiam ก็ได้อาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองนี่แหละค่ะเป็นผู้ปลุกปั้นแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงงานใหม่ล่าสุดเห็นบอกว่ามีคุณเวสป้ามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงานเพลงให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิวชัชวาล Rsiam นะครับสำหรับซิงเกิลใหม่นะครับวิวน่าจะเน้นไปทางด้านของเพลงช้าที่แสดงรู้สึกอารมณ์มากกว่าเพลงเร็ว หรือว่าเพลงแดนซ์นะครับ เพราะว่าวิวถนัดร้องเพลงช้ามากกว่าครับผมก็อยากให้แฟนเพลงช่วยกันติดตามผลงาน ซิงเกิลต่อไปของผมด้วยครับ
เจ๋งสุดๆไปเลยนะคุณเวสป้านี่ต้องบอกว่าเป็นนักแต่งเพลงฝีมือดี
อืม โดยเฉพาะเพลงเกี่ยวเพลงรักหรือว่าโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนเบื้องหลังที่เขียนเพลงให้กับนักร้องดังๆหลายคนนะฮะเพลงดังๆของเขาในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนนี้ต้องเขียนให้แล้วก็เพลงติดเพลงดังทุกเพลง
ค่ะ อืม
อืมใครได้ไปในถือได้ว่าโชคดีมากๆเลยนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประทับใจให้กับแฟนๆได้ชื่นชอบกันนะครับอ่ะน้องน้อยเลือกหนึ่งเพลงครับที่จะปิดเบรกในช่วงเล่าข่าว
นะคะเราเล่าข่าวมาสี่ข่าวแล้วนะคะมีหลายคนเรียกร้องบอกอยากชมมิวสิกวิดีโองานใหม่ล่าสุดของคุณดาวมยุรี
ครับ มีแล้ว
มีแล้วค่ะนะคะชมได้ที่รายการของเราเลยนะคะอันนี้คือเพลงนี้เขาบอกว่าแต่งมาจากชีวิตจริงเลยมาจากข่าว
มาจากข่าว
มาจากข่าวที่ว่า มีกุ๊กกิ๊กกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้างั้นไปชมเพลงนี้กันเลยนะคะปิดเบรกเบรกนี้ค่ะเขาหาว่าฉันชอบเด็กจากดาวมยุรีค่ะ
เขาหาว่าฉันชอบเด็กเหรอ ไม่นี่ ฉันเปล่านะ คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอ่ะอ่ะไม่เอาไม่พูดอยู่ดีๆดูดีดันโดนข่าวเช้า อาเรื่องราวความรักกระฉูด ฉันชอบเด็กอาอายที่สุดได้โปรดหยุดนะความสงสัย อยู่ดีๆเด็กๆดันเดินมาทัก มาซบปากซบแขนซบไหล่ จะคิดมากอิจฉากันไม่ได้เด็กคงอุ่นใจถ้าได้อยู่ใกล้เรา คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงา มีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เบา มาหยอกมาเย้าเอาใจกระนุงกระนิ่ง ตบมือข้างเดียวคงไม่ดังเพราะใจฉันยังเฉยๆนิ่งๆทำไงได้เด็กๆชอบมาสุงสิงข่าวจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้นะ
พี่ครับแล้วพี่รู้ไหมเวลาอยู่ใกล้รู้สึกดีจังอยากชวนพี่ไปเดินห้างกินข้าวดูหนังสักครั้งได้ไหม
อือหือ จะดีหรอ
มีเวลาจะพาไปฟังเพลงบรรยากาศกันเองผมอยากให้ไปโทรพี่ทุกวันได้ไหมผมน่าถูกใจคุณพี่จริ
อ่าฮะ จะดีหรอเดี๋ยวเป็นข่าวนะ
งๆ
เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอ่ะอ่ะไม่เอาไม่พูด อือหือจะดีหรอเดี๋ยวสื่อเห็นแล้วเป็นข่าวนะ คนโสดแล้วมันผิดตรงไหน จะว่าไปละบางทีก็เหงา มีคนรู้ใจอ่อนกว่าก็ไม่เบา มาหยอกมาเย้าเอาใจกระนุงกระนิ่ง ตบมือข้างเดียวคงไม่ดังเพราะใจฉันยังเฉยๆนิ่งๆทำไงได้เด็กๆชอบมาสุงสิงข่าวจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้นะ อายุยังไม่ถึงสามสิบถ้าหยิบกินได้คงหยิบกินละเด็กๆละมาจ่ามาจ้าถ้าเป็นคุณหลานแล้วจะทำยังไงอะไปที่ไหนชอบมาเดินเกาะแขนอาจไม่ใช่แฟนแต่ก็หวั่นไหวอะใกล้เด็กอะมันชื่นใจรู้สึกอ่อนไหวลงไปทันตา เขาหาว่าฉันช เด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็กอันเนี้ยก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็ไม่รู้นะชะจะไม่ได้เฟกอยากรู้ถามเด็กสิคะอยากรู้ถามเด็กดูนะอ่ะอ่ะไม่เอาไม่ เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ทำไมไม่เช็คข่าวก่อน ว่าฉันนั้นชอบละอ่อน เขาหาว่าฉันวันเด็ก